ผมปลูกกล้วยเอามัน ผมปลูกกล้วยต้นนี้เป็นแถวนี้ต้นนี้อีกทีนะ แล้วทีนี้สายน้ำมันไปอ่ะสายน้ำพุ่งหรือน้ำอะไรก็แล้วแต่สายน้ำหยดอ่ะ ตรงที่ไม่มีต้นกล้วยน้ำมันก็ปล่อยไปเฉยๆเพราะเทปน้ำหยดมันระยะห่างต่ำสุดมัน15เซนใช่ไหมฮะ15เซน20เซน25เซน30เซนไล่ขึ้นไปเรื่อยๆน้ำหยดมันก็ปล่อยทิ้งเฉยๆ กล้วยมันก็ไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์ ก็เลยเอายอดมันไปปัก มัน ผมก็เอาไปจิ้มเรียงไว้ตามสายน้ำหยดตรงที่ไม่มีต้นกล้วย มันเทศ อายุทุกสายพันธุ์ไม่ว่ามันญี่ปุ่นมันอะไรก็แล้วแต่นะครับมันไทยมันส้มมันแครอทอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่เกิน90วันท่านต้องเก็บผลผลิต แต่กล้วยเนี่ย10เดือน ปลูกมันได้3รอบ กว่าจะตัดกล้วยนะครับเอาเสียบไว้ ยังไม่ได้กินกล้วยเพราะกล้วยเนี่ย9เดือน10เดือนอู้อาจจะกินอะไรดีกินมันไปก่อนครับ ขุดมันเล่นขุดมันกินขุดมันทำกับข้าวขุดมันขาย ปลูกตลอดปีอายุมันไม่เกิน90วันท่านต้องขุดถ้าทิ้งไว้เกิน90วัน แมงจะลงเหมือนกัน แมงลงกินมันแมงเจาะมันมันก็จะเน่าแมงลงกิน แต่ถ้าเก็บประมาณ75วัน80วันอันนั้นยิ่งกำลังสวยเลยครับอร่อยถ้าเก็บไว้นานมันจะกลึงภาษาเขมรเขาเรียกว่ากลึง วันลงปลูกเลยครับนับไปเลยปักป้ายผมปักป้ายตลอดนะครับ มันม่วง นวัตกรรมของญี่ปุ่น คนไทยเราเข้าใจผิดนะครับ ทำไมมันไม่หวาน มันเทศที่เก็บมาเนี่ย พอขุดมาปุ๊บบ้านเราจะเอามาล้างแล้วก็ต้มแล้วก็นึ่งเฮ็ดกับข้าวเลยแม่นบ่ครับ มันจะไม่อร่อย แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาพักไว้ไม่ต่ำกว่า15วัน โดยที่ไม่ต้องล้างแค่เขี่ยดินออกนิดหน่อยใส่ลังใส่ ไว้กันในโรงเรือนอะไรเงี้ยไม่ให้มันเปียกฝนไม่ให้มันอะไรนะครับ พักไว้15วันเขาเรียกว่าให้มันเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลแล้วมันจะอร่อยมันจะหวาน